สวัสดีตอนเช้าวัน ศุกร์ที่ 14 มกราคมนะครับ ก็ มาดูในส่วนของตัวทิศทางตลาดนะครับ ในตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อวานนี้นะครับเริ่มที่ในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับ ก็ ในภาพรวมนะครับเป็นการเคลื่อนไหวปรับตัวลงนะครับ ปิดในแดนลบก็ ความกังวลหลักๆตอนนี้ก็มี 2 ประเด็นนะครับ เรื่อง สถานการณ์โควิดก็ยังสร้างความกังวลต่อ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอยู่นะครับ แล้วก็ เรื่องอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นของสหรัฐนะครับ ก็สร้างความกังวลต่อ การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเร็วขึ้นนะครับ เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดในภาพรวมนะครับ โดยตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ มีปัจจัยลบ เฉพาะตัวด้วยจากตัวยอดขายการปล่อยกู้ของจีนนะครับยอดการปล่อยกู้ของจีนนะครับลดลงมากกว่าคาดในเดือน ธันวาคมนะครับโดยหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภคดิ่งลงนำตลาดนะครับ ก็มีความกังวลกับสถานการณ์โควิดในจีนนะครับ กดดันดัชนีนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวลงไปลบ 1.17% ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับตัวหังเส็ง ปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะครับบวกไป 0.11% ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับดัชนีนิกเกินะครับก็ ปรับตัวลงนะครับจาก2ปัจจัยกดดันหลักดังกล่าวนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.96% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับเจอปัจจัยกดดันหลัก2ปัจจัยที่กล่าวมานะครับก็ปรับตัวลงไปลบ 0.35% ตลาดหุ้นอินเดียนะครับเคลื่อนไหว ผันผวนนะครับแต่ว่าในภาพรวมยัง ปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะครับบวกไป 0.14% การซื้อขายก็ผันผวนนะครับหุ้นกลุ่มโลหะพุ่งขึ้นนำตลาดในเมื่อวานนี้นะครับ ฝั่งเมื่อคืนนี้นะครับตลาดหุ้นยุโรป ก็ ปรับตัวลงในภาพรวมนะครับก็ กังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อแล้วก็แนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลัง รายงานเงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐก็ปรับตัวขึ้น ในเดือนธันวาคมนะครับที่สูงสุดในรอบหลายปีเลยนะครับแล้วก็ เข้าสู่ช่วงรายงานงบนะครับที่นักลงทุนก็ติดตามอยู่ตัวดัชนีสต็อก 600นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.03% CAC 40 ที่ของเศสนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.5% DAX เยอรมันนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยบวก 0.13% แล้วก็ฟุตซี่100ตลาดหุ้นลอนดอนนะครับ บวกเล็กน้อย 0.16% ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ปรับตัวลงดาวโจนส์ ลบ 0.49% S&P 500นะครับปรับตัวลงไปลบ 1.42% NASDAQ นะครับปรับตัวลงไปลบ 2.5% ก็ มีแรงขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับหลังราคา พุ่งขึ้นติดต่อกัน3วันทำการนะครับแล้วก็แรงกดดันจาก ที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านนะครับก็มอง สำหรับ การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับซึ่งพร้อม ทันทีหลังจากที่ ยุติโครงการ QE ลงนะครับก็เป็นปัจจัยที่ กดดันตลาดนะครับ ทิศทางราคาน้ำมันนะครับก็มีแรงขายทำกำไรจากที่ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องมาหลายวันนะครับเมื่อคืนปิดลบไปประมาณ 0.52 เหรียญนะครับ ลงมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณแถว 81 ถึงประมาณ 82 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็ มีความกังวลเรื่องของ ที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับกระตุ้น แรงขายทำกำไรด้วยนะครับ มาที่เช้านี้นะครับตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์ปรับตัวเพิ่มขึ้น บวกเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 26 จุดตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดแล้วนะครับ ญี่ปุ่นปรับตัวลงไปนะครับลบ 1.4% เกาหลีใต้นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.98% นะครับมาที่ตัวเซ็ตนะครับเมื่อวานก็ เคลื่อนไหว แกว่งในกรอบก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันนะครับโดย ขึ้นทำไฮใหม่มาแต่ก็ยังติดแนวต้านที่1682นะครับแล้วก็ชะลอตัวมาปิดที่บริเวณ 1,680 จุดนะครับหรือว่าบวกไป 1.52 จุดนะครับหรือ 0.09% มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 82,000 ล้านบาทนะครับ นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธินะครับอยู่ที่ 1.1 พันล้านส่วน นักลงทุนสถาบันประเทศนะครับซื้อสุทธิเล็กน้อยประมาณ240ล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็มอง ภาพจะเป็นการ แกว่งในกรอบนะครับระหว่าง 1,670 ถึง 1,690 จุดนะครับ ก็จะเป็นภาพแกว่งในกรอบ ในลักษณะพักตัวนะครับเนื่องจาก ก็ มีปัจจัยสร้างความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อที่ เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านก็ ระบุถึงการโอกาสขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะครับก็เป็นปัจจัยถ่วงตลาด แต่ว่าตัวมองทิศทางฟันโฟนะครับที่ยังไหลเข้าอยู่ต่างชาติยังซื้อต่อเนื่องนะครับก็เป็นปัจจัย ช่วยประคองตลาดนะครับแล้วก็ กลุ่มแบงก์จะเริ่มรายงานงบนะครับซึ่งผลการดำเนินงานเป็นภาพฟื้นตัว แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงในปีนี้นะครับ ก็มองจะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนตลาดด้วยนะครับก็เลยมองว่า แกว่งพักตัวแล้วก็แนวรับแถว 1670 ถึง 1675 นะครับก็มองเป็นจุดรองรับได้นะครับ ตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับเป็น selective buy หรือเก็งกำไรอย่างระมัดระวังนะครับโดย พอร์ตหลักก็คงสัดส่วนไว้ 50% นะครับจุดซื้อเพิ่ม รอคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน ตัว weekly portfolio นะครับก็เก็งกำไรน้ำหนักไม่เกิน 25% นะครับในหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวภาวะเงินเฟ้อนะครับก็แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Thai Tap Water นะครับซึ่ง ตามสัมปทานมีโอกาสจะปรับขึ้นราคาขายน้ำประปานะครับแต่ละปีอิงเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เป็นกลุ่ม low beta แล้วก็จ่ายปันผลสูงนะครับส่วนหุ้นแนะนำประจำวันนี้นะครับก็ ตัวแรกเป็น Land and House นะครับ ก็ มอง Q4 นะครับมียอดโอนสูงแล้วก็ในปีนี้นะครับคาดกำไรพลิกโต 17% year on year นะครับ มี upside จากการขายสินทรัพย์ในไตรมาส 2 ปีนี้ด้วยนะครับบวกกับ แผนการเปิดโครงการใหม่ปีนี้ก็ เรียกว่า ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็เป็น ตัวที่ จะเป็นปัจจัยหนุนด้านของตัวยอดขายได้นะครับด้านราคาหุ้นนะครับก็ ทรงๆอยู่ที่ประมาณ 8.6 ถึงประมาณ 8.7 นะครับถ้าไม่ต่ำกว่า 8.50 นะครับที่เป็นแนวรับก็ มองยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้นะครับด้านบนมีแนวต้านที่ 9.2 แล้วก็ 9.60 บาทนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอมตะนะครับซึ่งมอง ผลการดำเนินงานผ่านจุดต่ำสุดในรอบ 12 ปีแล้วนะครับการที่ยอดโอนจะดีขึ้นจาก ภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับซึ่ง ด้านราคาหุ้นเมื่อวานก็ฟื้นตัวขึ้นมาโดดเด่นวอลุ่มเข้าด้วยนะครับ มีโอกาสระยะสั้นเนี่ยขึ้นไปทดสอบแถวประมาณจุดสูงเดิมนะครับที่ บริเวณประมาณ22 บาทนะครับส่วนแนวรับนะครับ ใช้แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ 20.6 นะครับถึงประมาณ21 บาทนะครับเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ ด้านประเด็นสำคัญอื่นๆนะครับก็จะมีคลังเตรียมเลื่อนใช้ โครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับเร็วขึ้นเพื่อ ช่วยเหลือในส่วนของตัว ค่าครองชีพที่แพงขึ้นนะครับโดย จะเสนอที่ประชุมครม.อนุมัติใน ตอนนี้ก็รอในส่วนของที่ประชุมครม.อนุมัตินะครับก็จะเป็น sentiment บวกต่อกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็รายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับเดือนธันวาคมฟื้นตัวจาก เดือนก่อนหน้านะครับก็ เป็นปัจจัยจากการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็กนง.ปรับ GDP ไทยปี 64 นะครับปีที่แล้ว ขึ้นจากสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายรวมถึงส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องนะครับ